สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทาง ฮานอยนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ ห้า กันนะคะ พี่ๆจ๋าค่อยดูแนวทางของวันที่ หก เนาะ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อ่ะ ตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะ แนวทางที่แอดให้ไป แอดลง สอง ชุดนะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมที่เป็นตารางนะคะ เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาติดตามรับชมใหม่เลยเนาะ อาจจะยังไม่รู้นะคะ แอดให้ลุ้นไปที่ ห้า หน่อยนะคะ กิจกาพิเศษปกติ แล้วก็ในรอบ วี ไอ พี นะคะ อ่ะ มาตามกันต่อเลย สำหรับวันนี้แอดให้เด่นที่ สาม สอง เก้า นะคะ วิ่งรูดไปที่ สาม เนาะ วิ่งรูดไปที่ สาม นะคะ มาดูกัน อ่า สาม ในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ หนึ่งสี่สี่ล่าง ห้าหก นะคะ ห้าหก นั้นไปเข้าแนวทางเลขทูปอีกแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวขอ ขอ ขอให้ดูแนวทางเลขทูปวันนี้มาแบบปังมากเลยนะคะ สำหรับแนวทางเลขทูปก็จะมาในรอบเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็ อ่า ห้าสาม นะคะ ในรอบปกติเนาะ อันนี้สำหรับ ฮานอยนะคะ ส่วนลาวพัฒนาแอดวงเหลืองๆเนี่ยนะคะ อันนี้มาทั้งนอยทั้งลาวเลยนะ สำหรับแนวทางเลขทูปนะคะ ปังอีกแล้วเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางเลขทูปนี้ มาเกือบทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับท่านไหนอยากจะได้แนวทางเลขทูปเนาะก็ ทักทายหาแอดได้เลยเนาะเผื่อ วันไหนแอดงานเยอะงานยุ่งไม่ได้ลงแนวทางให้ก็ตามนี้นะคะพี่ๆจ๋า มีแนวทางของแอดสาววึ่งคนเดียวนะอ่าตั้งแต่ หุ้นด้วยหุ้นประมาณเยอะมากเลยตั้งแต่ลาวเอ็กซ์ต้ายาวถึงดาวโจนส์มีเกือบทุกหุ้นเลยก็ว่าได้นะคะพี่ๆจ๋า ถ้าสนใจเนาะ มาเดี๋ยวเรามา ดูผลกันนะคะสำหรับใน อ่า ฮานอยของเรา มาในนอยกาชาดนะคะสองสี่เก้าล่างเก้าหกนะคะเด่นที่เก้ามา เด่นที่เก้ามาทั้งสองเลยนะคะในรอบพิเศษนะคะสี่เจ็ดสี่ล่างหนึ่งเก้า เนาะเก้ามาอีกแล้วนะคะส่วนในรอบปกตินะสองสามห้าล่างสองห้านะคะ เด่นสามมาเด่นสองมาวิ่งรูดที่สามมา แต่ตัวที่แอดเน้นไม่มีนะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครนำสามไปเป็นแนวทางก็จะได้วิ่งรูดในรอบนี้นะคะตัววิ่งรูดเนาะ ล่างหลุดนะคะในรอบ วี ไอ พี แปดสองสี่ล่างศูนย์หกนะคะสองสี่ไปเข้าอีกชุดหนึ่งนะคะอ่ะมาแค่รูดสามเนาะตัวจับคู่ตัวเน้นนะคะหลุดไปไปเข้าอีกชุดหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าตามกันต่อเลยแล้วกันนะสูตรเม็ดเดียว เข้ามารับชมแล้วฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเอาไว้นะสำหรับท่านที่มารับชมใหม่ที่ยังไม่กดกระดิ่งนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพราะว่าแอดก็ลงคลิปไม่เป็นเวลานะคะพี่ๆจ๋าเพราะว่าแอดก็ทำงานไปด้วยนะคะ ว่างช่วงไหนก็ปล่อยคลิปนะคะอ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ดีกว่าจะได้ไม่พลาดนะคะ มาตามกันต่อกับตัวเด่นของเราของวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ แอดให้เด่นไปที่ศูนย์ แปด แล้วก็เจ็ดนะคะใส่วิ่งใส่รูดวันนี้แอดได้รูดไปที่ศูนย์นะพี่ๆจ๋ารูดไปที่ศูนย์ แยกนอยแอดให้ในกลุ่มเนาะของ ใน รอบปกติเนาะเน้นที่สองนะคะวิ่งรูดเน้นไปที่สอง มาสองห้านะคะ มาตามกันต่อเลยศูนย์ตัวที่แอดเน้นนะคะแอดจะให้เน้นไปที่ อ่าศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะคะอ่ะ สำหรับในชุดนี้นะคะใครชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเดี๋ยวแอดจะไปสูตรมัดรวมกันต่อนะคะแต่ละคนแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันนะนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ไปกันต่อเลยกับสูตรมัดรวมนะคะมาดูผลกัน มาดูผลสรุปไปทีละชุดเนาะบางวันแอดก็ลืมให้ดูนะคะ รีบรีบไม่รู้จะรีบไปไหนนะคะบางวันก็ให้ดูชุดเดียวแล้วก็ยาวเลย ดูแอดอย่าว่ากันนะพี่ๆจ๋า สมองก็ <laughs> คิดหลายใหญ่ลงลงลงลืมลืมก็มีแล้วนะคะเป็นไปตามอายุตามวัยนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับ ชุดนี้นะคะเด่นสามกับเด่นสองมาในรอบเฉพาะกิจนะคะหนึ่งสี่สี่ล่างห้าหก อ่ะสี่สี่แอดหลุดไปนะคะพี่พี่จ๋าในรอยกาชาตินะคะสองสี่เก้าล่างเก้าหกเนาะ อ่าสำหรับสี่เก้านี้สองสี่เก้า มาในตารางตัวเด่นส่วน ล่างเก้าหกนะคะ ตารางมาอีกแล้วปังมากเลยตารางปังทุกวันเลยนะคะในรอบพิเศษนะคะสี่เจ็ดสี่ล่างหนึ่งเก้านะคะ เจ็ดสี่มาในตารางนะคะตัวจับคู่แอดหลุด ล่างหนึ่งเก้าไม่มานะ ในรอบปกตินะคะสองสามห้า สองสามห้า สามห้าในชุดนี้ก็ไม่มี นะคะไปเข้าในกลุ่มพี่น้องจ๋าสามห้า อ่าล่างสองห้านะคะ ส่วนใน อ่าในรอบ วี ไอ พี นะคะแปดสองสี่ สองสี่มาในตารางแล้วก็ตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะส่วนล่างก็มาตัวที่แอดเน้นเช่นกันนะคะ ดูสาม สามตัวจับคู่พลาดไปเนาะพี่ๆจ๋าอ่าตัวที่แอดจับคู่ให้ก็จะมาใน กาชาดนะคะกาชาดนี้มาทั้งสองในรอบพิเศษ นะคะเจ็ดสี่ กาชาดไปแล้วในรอบปกตินะคะสองห้า สองสี่แล้วก็ ศูนย์หก นะคะ มาตามกันต่อเลยแล้วกันนะ กับสูตรมัดรวมนะคะ รวมฮานอยนะคะพี่ๆจ๋า วันนี้ใครตามใบเขียวแอดบ้างเนาะ ใบเขียวก็ปังอีกแล้วนะคะ ปังทุกวันนะคะ ตัวที่แอดเน้น นะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดทั้งสองช่องทางด้วยนะ อ่า ใบเขียวแอดจะให้แค่นี้นะคะ พี่ๆจ๋าในนอยกาชาดก็มา แล้วก็ในรอบ วี ไอ พี สองสี่ ตรงๆตัวที่แอดเน้น นะคะ ไปเดี๋ยวเรากลับมาดู ชุดนี้กันก่อน สำหรับช่องรองแอดก็คือตัวใบเขียวนะ ก็ทำเผื่อไว้เนาะพี่ๆจ๋าถ้ามีเวลาแอดก็ลงให้ทั้งสองช่องทาง แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ได้ลงเลย ก็ลงแค่ในกลุ่มนะพี่ๆจ๋า มาตามกันต่อกับตารางตัวเด่นนะคะ ตารางตัวเด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่ศูนย์ แปด เก้า เก้าหรือหกนะคะ ห้า หนึ่ง เจ็ด เด่นสุดในตาราง เด่นสุดในตารางให้เด่นไปที่ศูนย์ นะคะ แล้วก็แปด อ่า สำหรับศูนย์นั้นแอดให้ไปที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด นะคะ ส่วนแปดนะคะ ให้ไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเก้า นะคะ ตามต่อกันที่ชุดกันพี่ๆจ๋า เดี๋ยวแอดยกให้ดูใกล้ๆนะ อ่า สำหรับ เก้าหนึ่ง นี่ระวังแล้วมาแล้วมาอีกได้นะคะ อ่ะ ให้ไปที่ เก้าหนึ่ง คำนวณได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันแบบนั้นนะ สี่สี่ สี่หก หนึ่งห้า หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ วันนี้แนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเพราะว่าแอดเพิ่ม สี่สี่ มานะคะ พี่ๆจ๋า มาดูกันตัวที่แอดเน้นสำหรับเด่นศูนย์แล้วก็เด่นแปด เด่นศูนย์นั้นแอดเน้นไปที่ศูนย์ห้านะ แล้วก็ศูนย์เจ็ด ส่วนเด่นที่แปดนะคะ แปดหนึ่ง แปดเก้า ชุดกัน เก้าหนึ่ง สี่หก นะคะ แนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะ พี่ๆจ๋า อ่ะ จดไว้แค่ไว้นะคะ ตัวที่แอดเน้นก็หกคู่นะคะ สำหรับท่านที่ไม่ชอบตัวที่แอดเน้นก็นำตัวอื่นไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ หรือว่าจะจับในตารางตัวเด่นเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ